บึงกาฬมีเรื่องราวที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นประตูสู่โลกพญานาค สงสัยไทยแลนด์ในวันนี้ จะพาเราไปสัมผัสความลี้ลับระหว่างความเชื่อและธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดบึงกาฬ ภูเขาหินทราย อายุราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปี แต่ชาวอีสานเชื่อว่าที่นี่คือภูของพญานาค เพราะบางครั้งที่เสียงลมที่พัดผ่านช่องหิน คล้ายเสียงหายใจของงูยักษ์ใหญ่ นักท่องเที่ยวหลายคนเคยถ่ายติดแสงเส้นยาวสีฟ้า หรือสีเขียวบนสันเขาที่พระอาทิตย์สาดส่องมา นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อค้นหาความเชื่อความศรัทธาของสิ่งที่บางคนเรียกว่าตำนาน นี่คือรอยเกล็ดพญานาค นักธรณีวิทยาบอกว่าเกิดจากลมฝนกัดเซาะหินทราย แต่ลวดลายเหล่านี้มีจังหวะและความสม่ำเสมอเกินรอยกัดเซาะธรรมดา บางส่วนเรียงตัวเหมือนเส้นลำตัวของงูยักษ์ใหญ่ ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือเส้นทางพญานาคก่อนกลับลุ่มน้ำโขงเมืองบาดาล บริเวณนี้ไม่ใช่จุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพกัน แต่เราเลือกมาสักการะที่เศียรพญานาคเศียรนี้ ในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆ แสงอาทิตย์จะส่องลงมาพอดี เหมือนแสงสวรรค์ทำให้รู้สึกเหมือนได้รับพลัง บริเวณพระพุทธรูปนาคปรก มีคราบน้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีลักษณะเป็นเส้นคล้ายลำตัวนาค นักท่องเที่ยวและชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพลังแห่งพญานาคที่มาแสดงฤทธิ์และคุ้มครองสถานที่แห่งนี้ นักวิทยาศาสตร์ชี้ว่าเป็นการซึมของความชื้นจากน้ำฝน แต่ทว่าทำไมถึงไหลเป็นลักษณะของพญานาคเช่นนี้ นี่คือสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบ บนยอดเขาสูงสุด เจดีย์หลวงปู่วัง พระเกจิผู้เป็นที่ศรัทธายิ่งของที่นี่ เจดีย์นี้บรรจุอัฐิธาตุ เมื่อหลวงปู่วังมรณภาพลง อัฐิธาตุของท่านได้ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ที่สร้างขึ้นบนเทือกเขาภูลังกา เพื่อให้ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนได้มากราบสักการะ